เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับผมนวับลาสไนนะครับวันนี้เรามาสอนวิธีการแปลงร่างดิจิมอนกันเช่นเคยนะฮะวันนี้นะฮะเน็ตก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับตอนนี้นะฮะโอ้โหอัดไป 3-4 คลิปแล้วเนี่ยดองแม่งรัวๆกันเลยตอนนี้นะครับเรามี ชื่อว่าบอมมอนนะฮะเป็นตัวอ่อนนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะแปลงร่างให้มันนะครับผมนี่มาดูกันวิธีการแปลงร่างเป็นมอนมอนนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องใช้เลเวล11นะ3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็เอกนี้3 Happiness 50 Happiness 50อ๋อใกล้แล้วนี่หว่านี่1 2เรียบร้อยแล้วก็เอกเท่าไหร่นะเอก3ใช่ไหม1 2แล้วโอเคเรียบร้อยแปลงร่างได้แล้วครับเป็นมอนมอนนะแต่ว่า MP ยังไม่ได้ใส่ชอบงงว่า MP ไม่ได้ใส่นี่มาแล้วไอ้ลิงมาแล้วมอนมอนนี่ทำไมมันตัวมันสีฟ้าวะเนี่ยมันทำไมมันเบอร์มันออกสีฟ้า อ้าวมอนมอนแปลงร่างไม่ได้แล้วครับผม มีแค่ร่างนี้เหรอเนี่ย อะไรวะทำไมน้อยจังอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมเพิ่มให้กันแล้วกันอ่ะมอนมอนนี่น้อยไปเนอะอ่ะทีนี้มา เถิบไปหน่อยโอเคอันนี้ก็เป็นมิซิมอนนะฮะตอนแรกเหมือนกันเดี๋ยวผมจะทำให้นะฮะตอนนี้มันต้องใช้ Bomb Egg นะฮะในการ เอาทำมอนมอนออกมา อ่ะปืบมอนมอนนี่โผล่ใน Digimon World 3นะผมที่มันเป็นเดินติดกัน3ตัวนะเดินตามกันนะ ซึ่งเป็นของเพวันนะฮะซึ่งเด็กยุค 90 นี่รู้จักกันแน่นอนอยู่แล้ว อ่ะทีนี้มาดูกันสิ เดี๋ยวนะอันนี้มันต้องอันนี้ก่อน แปลงร่างเรียบร้อย มา แปลงเป็นบอมมอนแล้วก็อีก2ตัวต้องใช้ gunpowder นะผม gunpowder นี่เห็นไหมโอเค gunpowder มาแล้วก็ใส่ไปใน Inventory ผิดยัดไปเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ผมจะยัดเยอะๆมันรกไงอ่ะแปลงร่างเป็นบอมมอนอ่ะเป็นบอมมอนแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็นั่ง มันจะวิ่งทำไมนั่งเสร็จแล้วมาดันไปดันไปมันจะมีเขียนนะครับว่าการ์ดมอน C1 การ์ดมอน C2 เนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรเหมือนกันเดี๋ยวจะมาลองกันดูกันอ่ะการ์ดมอน C1 ดูดิ การ์ดมอน C1 เลเวล11เหรอ11แล้วไงต่อเหมือนมอนมอนเลยว่ะ3แล้วก็50 1 2อันนี้50 1 2 3อุ๊ยม่วงเลยเขินเลยเป็นซีมอนอ๋อเดี๋ยวลืมอีกลืมทุกทีเลยอ่ะเลเวลนี้อ๋อเวลลดเป็นโอ้เป็นการ์ดมอนหรือเปล่าการ์ดมอน C1 นี่ไงโอ้แล้วมันเป็นลูกกลมๆการ์ดมอน C1 อ้าวแปลงร่างได้อีกนะฮะเป็นการ์ดมอน U1 นะฮะเฮ้ยดีว่ะ ดีเลยดีเลย อย่างนี้แหละ การ์ดมอน U1 ต้อง standing on Digiwood ด้วยนะ Digiwood เหรอ โอ้ตายแล้วตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น Digiwood ซะด้วย แล้วก็ Happiness Level 22 เอกนิด6 ผมดูก่อนนี่เอกนิด6เหรอกดไปอีก 3 ครั้ง 1 2 3 อ่ะ 6 แล้ว ทีนี้ขาดอะไรขาดเลเวล เลเวล 22 2 เออ ได้ละ แล้วก็ 65 ใช่ไหม Happiness 65 เดี๋ยวเดี๋ยว Happiness 65 อันนี้ยังไม่พอ อ่ะ ม่วงละ อ่ะ ลดลงไปขาดอีกอันนึงยังจะม่วงอีก โอเค 66 มา ทีนี้ก็เหลือสุดท้ายแล้วก็คือ มันต้องยืนในที่ Digiwood นะฮะ must be standing on Digiwood โอเค เราต้องไปที่ Digiwood ไหนวะ ไม่มีใช่ไหม ถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยว เปลี่ยนเอา Digiwood ต้องอันนี้แน่ ๆ เลย ลืมไปว่ามัน bug อ่ะ เปลี่ยนมาอย่างนี้ เปลี่ยนเป็น Digiwood ตรงนี้ โอเค แล้วก็ดันออกมา แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็ดันเข้าไปใหม่ เรียบร้อย นี่แค่ว่ามันก็ยืนบน Digiwood แล้ว โคตรโกงเลย แปลงร่างได้เรียบร้อยแล้วครับ ดูซะก่อน มี 2 เสา มี 2 การ์ดนะ ให้มันนั่ง นั่งก็เหมือนเดิมนะ แปลงได้อีกไหม แปลงได้อีกครับ เป็น R1 นะฮะ เป็นการ์ดมอน R1 โอ้โห แปลงได้อีกแล้วเนี่ยป่ะดูซิว่าแปลงร่างยังไง เป็น R1 นะครับ เลเวล 33 นะ Age need 9 Age need 9เหรอ6กับ7มันเพิ่มทีละ3 1 2 3 โอเคไอ้นาฬิกานี่เราจะหมดละ หาเติมแป๊บ อยู่ไหนวะ Red Apple Drive Black Gear ไหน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 อยู่ไหนวะ นาฬิกาอยู่ไหน ถ้าหาไม่เจอนะฮะ อย่างนี้ก็พิมพ์ไปว่า alarm ไปเลยก็ได้นะ มันจะขึ้นมา เอ๊ะมันอยู่ไหนเนี่ยไง อยู่หน้าDigimon Creative นาฬิกามันจะหมดละ ไม่ใช่อะไรหรอก นี่มา 3โอเค อะไรบ้าง ไหนดูใหม่สิ ยืนบน Digiwood เหมือนเดิมก็ให้ปล่อยแม่งยืนตรงนี้ไป เลเวล 33 ใช่ไหม Age need 9 Age need 9ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้ 33 1 32 33 โอเคเรียบร้อย แล้วก็มา Happiness 75 ถึงเปล่าวะ อันนี้ 65 แล้วอีก 10 1 2 3 4 5อ่ะพอดีเป๊ะเลย อันนี้ลดม่วงไปหน่อย โอเคเรียบร้อย เอาละทุกอย่างเต็มหมดแล้วมาแปลงร่างเป็นการ์ดมอน R1 โอ้โห3ไพ่เลยทีนี้ ดูดิ โอ้การ์ดมอน3ไพ่กันเลยต้อง save รูป เอาเดินแล้วเดิน เดินทำไมฮะ ไปเข้าไป อย่าบอกนะว่า อ้าว แปลงได้อีกเว้ย เฮ้ย โอ้โห มันมีกี่ร่างวะเนี่ย การ์ดมอนนะฮะ มีน่าจะเยอะอยู่ เลเวล 44 นี่เป็น อันนี้เป็นร่างไหนแล้ววะ ดูซิเป็นร่างอะไร Ultimate แล้ว <laughs> แปลงเป็น Mega ได้ด้วย เลเวล 44 นะครับ Age นี้ 12นะกดอันนี้เท่าไหร่ 9 10 11 12 มา 12 ละทีนี้มาใช้อะไรอีก Happiness Minimum 85 อันนี้มี 4 7 5 เอ้ย 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 80 81 82 83 84มัน85ป่ะอ้าวเกินมาเว้ยเฮ้ย โอเคทีนี้ช่างหัวมันเกินก็ช่างมัน เลเวล44นั้นนอกนั้นทุกอย่างได้หมดแล้วเลเวล44ใช่ไหม37 38 39 4 2 43 44เรียบร้อยแปลงร่างเป็นโอ้โห4การ์ดเลยอะแล้วเวลานั่งเนี่ยมันก็หายหมดเลยนะการ์ดเนี่ยเดี๋ยวบอกนะว่าแปลงได้อีกอ๋อเต็มแล้วโอเค การ์ดมอน S1 มันมี S2 ด้วยนะเดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาทำ S2 กันดูว่ามันจะเป็นยังไงโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ part ต่อไปจะเป็นการ์ดมอน S1 นะฮะแล้วก็เอ้ย S2 สิทุย S1 อะไร S1 ก็นี้ไปแล้วแล้วต่อไปนะฮะหลังจากที่ S2 เสร็จแล้วก็จะเป็นตัวอะไรต่อไปก็ต้องติดตามกันต่อไปนะผมเจอกันใหม่นะพรุ่งนี้เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ดิวันต่อไปเอ้ยพรุ่งนี้ก็มีคลิปเนี่ยโอ้เมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับผมจะเป็นคลิปอะไรนะต้องติดตามชมกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบายท่านจบเย้ตกทำแมวอะไร